ฮัลโหล กางเกงยับกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะผม มันเป็นสไตล์ หรือมันเป็นข้ออ้างกันแน่ <laughs> มาทำผมกัน ลอนมาม่าเป็นลอนที่ทำง่ายที่สุดจริง อู้อู้ร้อนโดนหู เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผมลอนมาม่ากันนะคะ เริ่มด้วยการกินน้ำก่อน เหมือนเราจะเจอกันแบบผมยุ่งบ่อยมากเลยนะตอนนี้ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เป็นหนึ่งในคลิปที่คน request มาเยอะมาก ที่มินไม่ได้ทำสักทีเพราะว่าจริงๆขั้นตอนมันง่ายมากทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบกระชับรวบรัดมากๆ อันนี้คือเครื่องที่มินใช้นะคะ มันจะมาเป็นเครื่องที่เป็นลอนอย่างนี้ให้เลย แล้วเราก็แค่หนีบไป
แค่นี้เลยเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลอนมาม่าให้เรานะคะ อันนี้มินใช้ของ
ซูยากล่านะคะ มันน่าจะอ่านว่าอย่างนี้มินไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอ่านว่ายังไงนะ แต่มันดีมาก แต่ตอนนี้มินงงมากว่าอยู่ดีๆมันก็ทำงานแปลกไปคือเวลาเสียบปลั๊กแล้วมันจะมีเสียง เดี๋ยวให้ทุกคนฟัง มินปรับความร้อนไว้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ วันนี้มันไม่มีเสียง นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว มันจะเป็นเสียงเนี้ยทุกคน มินกลัวมันระเบิดอะ
โอเคเราก็จะวางให้พี่เขาทำความร้อนไปนะคะ แล้วเมื่อพี่เขาทำความร้อนเสร็จแล้วเขาจะเงียบลง แล้วพอเราหนีปุ๊บ แล้วพี่เขาต้องทำความร้อนอีกรอบมันก็จะดังขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเราควรซื้ออันใหม่หรือเปล่า โอเค ระหว่างที่รอเขาร้อนนะคะ มินก็จะหนีบผมก่อนเลยให้มันตรงนิดนึง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มันฟูๆแล้วไปหนีบลอนมาม่าเลยบางทีมันจะชี้ไปชี้มาทำให้มันไม่ได้เป็นลอนมาม่าแบบสวยๆนะคะ วันนี้มีการเปลี่ยน plan เล็กน้อย คือจริงๆวันนี้ต้องไปฟิตเนสแต่ว่าจะพาล็อกเก็ตไปหาหมอก่อน ตอนนี้ล็อกเก็ตป่วยมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว ไม่เคยป่วยนานขนาดนี้ ถือว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างซีเรียสมาก คือแต่ก่อนเวลาเขาท้องอืด เวลากินยาไปสักสองวันก็จะหายแล้วอะ แต่อันเนี้ยเป็นนานมาก คืออยู่ดีๆขาล็อกก็อ่อนแรงไปเลยขาหลังอะก็จริงๆอาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์อะคือดูแลล็อกอย่างเดียวเลยนะ คือการที่ล็อกป่วยครั้งเนี้ยมันสอนมิ้นหลายๆอย่างเลยเกี่ยวกับการต้องไม่ยึดติดอะบางทีเหมือนเราไปหวังว่าเอ้ยเราอยากให้กระต่ายเราวิ่งเหมือนเดิมตลอดกระโดดท่าเดิมตลอดอะไรเงี้ย แต่ในวันที่ขาเขาใช้งานไม่ได้ไปตลอด เราก็ไม่ควรไปคิดว่าเอ้ยเขาต้องเหมือนเดิมดิเขาถึงจะมีความสุข นี่คือสิ่งที่ล็อกได้สอนมิ้นเลยอะล็อกสุดยอดมากขอบคุณล็อกมาก โอเคนี่คือคลิปสอนทำผมนะคะ เฮ้ยเราจะหนีบให้มันตรงประมาณนึง มีคนถามว่าเวลามิ้นหนีบผมมิ้นแบ่งช่อยังไง ถ้าแบ่งมากสุดเลยสำหรับมิ้นก็คือแค่แบ่งส่วนบนส่วนล่างแค่นี้เลย อ๋อมิ้นทาตัวกันความร้อนไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตั้งแต่ทำผมสีนี้มายังไม่เคยปล่อยให้มันตรงๆไปเลยอะภาษาเกาหลีวันละคำในวันนี้ ตรงแปลว่าอึ เพื่อนที่เป็นคนเกาหลีเคยสอนมาตอนมห้าแต่ไม่ใช่คำหยาบนะคะทุกคนไม่ใช่คำหยาบ นี่ประมาณนี้น่าจะพอแล้ว สิ่งที่มินจะทำนะคะก็คือจะแบ่งผมช่อบนขึ้นไป จริงๆมันชิลมากเลยลอนมาม่าเป็นทรงที่มินชอบเลยช่วงนี้ทำบ่อยเพราะว่าคิดว่ามันเป็นทรงที่เหมาะที่สุดกับผมทรงนี้ที่มินตัดมา ก็เลยอยากทำให้ได้บ่อยๆก่อนที่มันจะยาว โอเคประมาณนี้แต่เราก็จะใช้เครื่องลอนมาม่าให้มันม้วนออกก่อนอยู่บนสุดว่าถ้าเราทำผิดด้านมันจะกลายเป็นเข้าก่อน หรือถ้าชอบก็ได้
แล้วเมื่อเราผมสั้นเนี่ยมันก็จะมีความน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าพื้นที่ในการใช้นิ้วจับช่อผมและพื้นที่ในการหนีบเนี่ยมันน้อยมาก
แล้วก็ปล่อยให้มันหนีบไปแป๊บนึงแล้วก็ลงมา นี่ แล้วมันก็จะเป็นมาม่าของมันไปเลย เรียบร้อยแล้ว มาแล้วมาม่าข้างหน้าของเราต่อไปไปมาม่าข้างหลัง ช่อข้างในยิ่งยากเลยมันสั้นมาก แต่สำหรับผมสั้นก็ประมาณนี้แล้วกันโอเค อุ้ยอุ้ยร้อนโดนหูช่อล่างเสร็จแล้วเราก็ปล่อยข้างบนลงมาแล้วเราก็หนีบเหมือนเดิมมิ้นไม่ชอบหนีบตั้งแต่โคนผมนะคะชอบให้มันเพิ่งมาเริ่มตรงนี้มากกว่าแล้วก็ชอบจับตรงนี้ไว้ด้วยรู้สึกว่าถ้าไม่จับไว้ตรงนี้มันอาจจะหนีบไม่แน่นพอไงก็เลยชอบจับไว้ โอเคแล้วก็ได้มาแล้วนะคะข้างหนึ่งแบบนี้เลยเดี๋ยวจะ repeat อีกรอบที่ฝั่งนี้นะสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องทำลอนแบบนี้จะทำลอนมาม่าได้ยังไงบ้างนะจริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือใช้เครื่องหนีบผมคือเราเอามาทำลอนมาม่าเองก็คือ ม้วนออกมาทางนี้ก่อนเสร็จแล้วก็กลับเข้ามา แล้วก็ม้วนออกไปอีกทีนึงให้มันเป็นเวฟแบบนี้อันนี้ก็จะทำให้เป็นลอนมาม่าได้เหมือนกันแต่ว่ามิ้นเคยทำแล้วมิ้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันจะออกมาแบบหลวมๆเป็นเวฟเวฟมากกว่าก็ถ้าใครชอบแบบนั้นก็ลองดูได้นะคะแต่ว่ามันจะค่อนข้างหลวมนะ ระหว่างรอทำผมอีกข้างจะเล่าเรื่องอะไรดี โอ้เมื่อวานดัมเบลมาส่งแล้วที่โซนฟิตเนสของเราจำได้ไหมที่มินบอกมินปูพื้นแล้วอะ่ะแล้วก็รอดัมเบลนานมากเพราะว่าเขาต้องพ่นสีตรงที่วางดัมเบลเหมือนมันให้เลือกได้ว่าเราอยากได้สีอะไรอะไรเงี้ยก็เลยเลือกสีขาวไปแล้วสรุปเมื่อวานมาส่งเขาเอาสีฟ้ามาเสียใจมากเลยเดี๋ยวเขาต้องรับกลับไปพ่นสีใหม่นะคะตอนนี้ก็เลยต้องวางดัมเบลที่พื้นไปก่อนแต่ก็ตื่นเต้นอยู่ดีที่ตอนนี้มีโซนฟิตเนสแล้วตื่นเต้นมาก ที่ยากนะคือส่วนข้างหลังของมินนี่แหละมันกลัวหนีบนิ้วตัวเอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เย้ ปิดเครื่องได้เลยครับผมก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกับลอนมาม่าของเรา เข้าแดดเข้าแดดโชว์ผมโชว์ผม ลอนมาม่าเป็นลอนที่ทำง่ายที่สุดจริงๆมินชอบทำมากเลยรู้สึกว่ามันเข้ากับผมสั้นแบบนี้มากเลยยืนใกล้แดดไปหน่อยแสบตา รู้สึกมันเข้ากับผมสั้นมากเลยหรือว่าถ้าผมยาวก็ชอบเหมือนกันนะแต่ว่าตอนผมยาวไม่น่าจะหนีบให้ต่ำลงมากว่านี้นิดนึงลอนมาม่าอาจจะเริ่มตรงนี้อะไรเงี้ยกำลังดีมินว่าแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะก็สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องหนีบลอนมาม่านะเราสามารถใช้เครื่องหนีบผมตรงได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็น flat iron แบบอันเล็กๆหน่อยจะทำลอนมาม่าได้ง่ายกว่านะเพราะว่าถ้าอันใหญ่มันก็จะได้ wave ใหญ่อันเล็กก็จะได้ wave เล็กนะคะนี่แหละทุกคนวันนี้ก็แวะมาทำลอนมาม่าให้ดูกันนะคะแล้วเดี๋ยวมินต้องขอตัวพาล็อกเก็ตไปหาหมอก่อนละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย